สวัสดีนะคะพบกับช่องพังน้องอาย Channel นะคะ วันนี้ พ่อควานก็มาตัดหญ้าให้สาวสวยของเรานะคะ เกิดสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นแปลงหญ้าของพังน้องอายนะคะ แบบปลอดสารพิษเลยนะคะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะสุดยอดเลยนะ สวยมากเลยนะคะ นี่นะคะเป็นจุดของน้องอายนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ซ่อมแซมนะคะก็เกิดสวยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นของช้างเชือกอื่นนะ นี่นะคะเป็นเขตของน้องอายนะ โอ้สวยนะคะสวย อันที่ซ่อมแซมก็เกิดสวยนะ ฮะ มา อะไร นี่ ระหว่างตรงนี้ไปถึงนู่นนะคะ ก็แน่นอยู่นะ ทางนี้ไปทางนู้นนะคะก็ จุดที่ซ่อมแซมก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะคะ ลำต้นใหญ่มากนะคะ สวยมากเลยนะ ดูฝั่งทางนู้นนะคะ สวยนะคะ โอ้ยฟ้ามืดมาอีกแล้วนะทางนี้ก็ เพิ่งปลูกนะคะ สวยมากๆนะคะ โชว์ นี่นะคะเป็นเขตของน้องอาย พ่อควานมาตัดให้แล้วนะคะสวยมากเลยนะ ต้องคล่องบ่ต้องกวาบบ่
หมดใส่เลย
ฮะ
หมดใส่เลย
<laughs>
เครื่องว่า
ใช้เครื่องช่วย <laughs> เพราะว่ามามืดนะคะ แล้วก็ฝนจะตกแล้ว ฮะ
ดูตอนเย็นแล้วไป
ใช่มามืด มามืดก็ต้องเอาเครื่องมาช่วยตัดด้วยนะ สวยสวยนะ สวยนะ ดูรอบๆก็มีแต่สวยๆเลยนะ ค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพังน้องอาย Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ